นี่ครับพี่น้อง ก็สวัสดีนะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศครับห้วยครับน้ำก็ถือว่า ก็เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่ายังยังบ่หลายนะครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำครับ บรรยากาศครับ สิประมาณนี้นะครับ ถือว่า นี่ครับ ถ้าน้ำไหลขึ้นมาพี่ได้พี่น้องเลย อันนี้ก็ฝนก็ หมูตกมากระตุก หน่อยหนึ่งครับวานนี่ นี่ครับ อันก็เป็นนาเพื่อนนะครับ น้ำห่วยครับ อยู่นะครับ น้ำก็ยังบ่ล้นนะครับ เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ <coughs> ที่มีอ่ะห้องน้ำล้นอีกนะครับ เวลาน้ำมาหลายก็ สิล้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำยังบ่ล้นนะครับพันน้ำหลายเลยน้ำ นะครับตรงนี้ก็สีล้นนะครับ เอาครับ สวัสดีครับ เอาไว้แค่นี้ครับ